เชิญร่วมงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องไทย ของทางสมาคมส่องพระแท้เมืองสยาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตรงกับวันอาภากร ที่ รับราชการ เป็นทหารเรือหรือ เกษียณแล้ว สามารถส่งพระเข้าประกวดได้รับส่วนลดในการส่งพระ จากองค์ละหกร้อยบาทเหลือองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาท เราจะมุ่งเน้น ตรงกับวันอาภากรกับท่านที่รับราชการทหารเรือจะได้ส่วนลด ในวันนั้น จะมีการ โชว์พระทองคำ ของศูนย์ค้ารัชดา โดยเฮียกุยรัชดานำพระทองคำ มาโชว์ในวันงาน เพื่อให้เพื่อนได้เห็นกันมูลค่า สองพัน ล้านบาท นะครับมีที่นี่ทีเดียว ถ้วยรางวัล มีถ้วย จำนวน สองร้อยกว่ารางวัล รางวัลที่หนึ่งเป็นถ้วยคริสตัลอย่างดี ตามที่เพื่อนๆได้เห็นกัน นะตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นถ้วยรางวัล รวมชนะเลิศประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็น ถ้วยรางวัล Champ of the Champ ถ้วยรางวัล เซรามิก ที่สวยงามนะครับ และรางวัลปลอบใจที่เพื่อนๆส่งพระมากที่สุดจะได้ถ้วยรางวัล ผู้ส่งพระ มากที่สุดด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลรวมประจำโต๊ะต่างๆอาทิเช่น ถ้วยรางวัลรวมประจำโต๊ะของสายพระสมเด็จ ของสายพระสายหลวงปู่ทวด ของสายพระหลวงปู่ทิม ของสายพระเหรียญคณาจารย์ ของสายพระเครื่องราง ของสายพระหลวงพ่อปาน ของสายพระหลวงพ่อกวย ของสายพระหลวงพ่อเงิน ยังมีมากมายนะครับและดินเนื้อชิน ก็เห็นตามรูปนะครับที่ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับ ถ้วยรางวัล ซูนิก เกตเอ นะครับ รางวัลที่เป็นถ้วยรางวัล มีสองร้อยกว่ารางวัล ที่จะมอบให้ในวันนั้นนะครับและพบกันให้ได้นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า วันอาภากร สิบเก้า พฤษภาคมที่ห้องแสตมป์ทองไปรษณีย์ไทย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ